สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับเพื่อนเพื่อนผู้ฝูง ที่ฮักมักแพงสุผู้สุคนครับพบพ้อกับช่องพ่อใหญ่หลอดคือเก่านะพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดก็บ่มีพาไปยังยามมื้อเช้าบรรยากาศน้ำหมอกลงพี่น้อง มาเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนครับพี่น้อง ถ่ายเบิ่งให้เพื่อนพ้องน้องพี่เบิ่งซื่อดอกครับ บรรยากาศเมืองไทย กำลังสิเริ่มสับเปลี่ยนฤดูกาลนะพี่น้อง เดือนหน้านี่ก็ ย่างเริ่มย่างเข้าแล้วครับหน้าหนาวหน้าฝนหน้าหนาวแล้วครับ พัดจากหน้าฝนพี่น้อง นะครับน้ำหมอกพี่น้อง หมอกก้นนัวพี่น้อง ครับ เลาะไทยบรรยากาศนี่พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับบักทั่วครับ ทั่วปลูกไว้น้ำขางสาเนี่ยพี่น้อง ก็ผักบุ้งครับ มันก็ปลูกครับ ครับพี่น้อง บักทั่วมูลังงามครับ กินลงเกี่ยวเขาพอดีพี่น้อง ลงเกี่ยวเขานี่เก็บต่ำพอดีเลยบักทั่วซุ่มนี่ครับ ครับ พี่น้อง ปลูกไว้น้ำขางซ้ายนะพี่น้อง ใส่พื้นที่ว่างเปล่าให้เป็นประโยชน์ครับ ลงเกี่ยวเขาพอดีต่ำพี่น้อง ออกหน่วยออกผลพอดีครับ บรรยากาศมาให้มาหน้าพี่น้อง ฝนตกแห้งคักหมู่บ้านนี่ แต่ว่าบ่ได้ตกอยู่หน้าหรอกครับตกอยู่เมืองกาฬสินธุ์พุ่น ผมไปเฮ็ดงานเมื่อวานนี่แห้งบักคัก บัดมาฮอดบ้านฮอดบ่มีฝนมีกับพ่อลิ่นๆนี่ครับ ครับ บรรยากาศ หน่อไม้ก็ยังซี่แหละครับ เดือนหน้านี่ก็เริ่มเบิดหน่อกินนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มอึดแล้วพี่น้องหน่อไม้ก็ได้ มันก็เริ่มปลายฤดูฝนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวกาดน้ำ ทงน้ำทาน้ำไห้น้ำหน้าพี่น้อง ครับ เลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนพี่น้องเอ้ย นะครับ เข้าป่าไฮ่นี่งามครับพี่น้อง น้ำไฮ่ไหลลงมาพุ้นน่ะ น้ำไฮ่มันครับ ไหลลงมา แทบบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเหรอครับนี่ สวยแล้วพี่น้อง สวยใส่แหวนล่ะ มีแต่สิม่านครับ คันแม่นคนก็กำลังสิตั้งท้องแล้วครับนี่ เดี๋ยวป่าบักม่วงครับนี่ครับ ปีกายนี่กินบ่ทันนะพี่น้อง บักม่วง นี่ฮอยขุดขี้ไก่เดือนใส่เบ็ดครับ นี่ครับ ป่ากล้วยพี่น้อง ปลูกไว้กล้วยก็มีแต่เครืองามเลยครับ ปีก็หลาย ถอกยาวถิ่มซื่อปีกล้วยครับ บ่มีผู้ค่อยกิน อยู่แถวบ้านนอกเฮาเนาะครับเนาะ อย่างนั้นก็ขอกันไปกินก็แล้ว บ่ได้ซื้อกันหรอกครับ ขอกันไปกินก็ได้ อยู่บ้านนอกบ่ได้ซื้อ นะครับ ฮังมดแดง ฮังมดแดงพี่น้อง ครับ บรรยากาศนำไฮ่นำนา นำทุ่งนำทาพี่น้องเอ้ย ปลูกผักยามนี่ปลูกจั่งใดก็บ่ค่อยอันนั้นดอกครับพี่น้อง พุ้นละย่างเข้าฤดูหนาวพุ้นละ จั่งถ้าเบิ่งผักครับ เดี๋ยวนี้ปลูกไว้ก็ฝนมาห้ำก็บ่งามก็ดอกพี่น้อง บ่ได้ผลปานใด ยามนี้ก็จักพ่อใหญ่หลอดสิหาคลิปหยังมาให้เบิ่ง นะครับ บรรยากาศก็ได้พี่น้อง สาปูสาปลา ครับ ข่าปลูกกับบักถั่วกับปลูกแกมกับข่าไว้แล้วครับพี่น้อง นะครับ หมอกลงแฮงอีหลีครับพุ้น พุ้น น้ำหมอกลงแฮงครับ อย่างฝนคือพี่น้อง มื้อใดแล้วมันสิตก เมื่อเก่าผมผู้เฒ่าว่าหมอกลงแฮงๆ อย่างฝน ฝนสิตกแล้วครับ ย่างเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาพี่น้อง เห็นแล้วครับ แค่นี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องพ่อใหญ่หลอดเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ